ค่ะแล้ววันนี้นะคะดิฉันพาคุณผู้ชมนะคะมานั่งล่องเรือริมแม่น้ำโขงค่ะที่จังหวัดหนองคายค่ะและที่เห็นอยู่บนมือของดิฉันตอนนี้นะคะก็คือกระทงค่ะที่นักท่องเที่ยวจะสามารถทำขึ้นได้เองเพื่อนำไปลอยยังวัดพังโคนค่ะที่จมอยู่ใต้แม่น้ำโขงเพื่อสักการะและขอพรค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมของหมู่บ้านเดือแห่งนี้นะคะที่มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้มาชมวิถีชีวิตลุ่มแม่น้ำโขงค่ะ
ปัจจุบันชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำโขงส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ประมง แต่ที่ชุมชนบ้านเดื่อ ตำบลบ้านเดื่อ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายแห่งนี้ มีการรวมกลุ่มของชาวบ้าน จัดเป็นศูนย์การเรียนรู้วิถีชีวิตคนลุ่มแม่น้ำโขง จัดกิจกรรม รำต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยผู้สูงอายุในชุมชน ย้อมสีผ้าฝ้าย นวดแผนไทย รับประทานอาหารสุดพิเศษ และล่องเรือไปเพื่อลอยกระทงดอกไม้ ขอพรหลวงพ่อพังโคนที่จมอยู่ใต้แม่น้ำโขง โดยวัดแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยพระชัยเชษฐา กษัตริย์แห่งเวียงจันทร์ เป็นที่มาของเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม นางสาวคณิษฐาจันทมา รองประธานการท่องเที่ยวบ้านเดื่อบอกว่า หลังจากที่ได้เปิดให้ชุมชนบ้านเดื่อเป็นศูนย์การการท่องเที่ยว ทำให้คนในชุมชนที่ไปทำงานต่างจังหวัด เริ่มเดินทางกลับสู่บ้านเกิด
ก็เลยได้รวบรวมนะคะ สอบถามคนในชุมชนว่าแต่ละคนเนี่ยทำอาชีพอะไรกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำอาหารนะคะ แล้วก็กลุ่มแม่บ้านนะคะ แล้วก็กลุ่มนางรำ กลุ่มล่องเรือ ล่องเรือก็คือว่าเขาหาปลา ธรรมชาติตามแม่น้ำโขงอยู่แล้วนะคะ ก็เลยมาชักชวนกัน แล้วก็จะมีการนวดแผนไทยด้วยนะคะ ก็ได้มาชักชวนว่าจะทำเป็นท่องเที่ยวชุมชนล่ะ โดยการที่นำเอาอาชีพของแต่ละคนแต่ละกลุ่มนะคะ มารวมกันมาทำเป็นโปรแกรม
เดินทางออกมาไม่ไกลเพียง สิบ กิโลเมตร ก็จะเจอบ้านสีกายเหนือ ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่มีการรวมกลุ่มบรรดาสาวน้อยลายคราม ตั้งเป็นโฮมสเตย์บ้านสีกายเหนือ รองรับนักท่องเที่ยวให้มากินลมชมโขงกับชุมชนน่านอน พักผ่อนสีกาย ด้วยกิจกรรมงมหอย ปั่นจักรยานชมความงามริมแม่น้ำโขง เรียนรู้วิธีการเก็บมะเขือเทศ และการนำไปแปรรูปเป็นมะเขือเทศเชื่อมอบแห้ง การทำหมอนสมุนไพรที่เป็นภูมิปัญญาของชาวหนองคาย โดยมีแม่แม่สอนและให้ความรู้แบบไม่มีกั๊กกันเลยทีเดียว แม่ดวงไพศรีนินเกตประธานกลุ่มโฮมสเตย์บอกว่า การรวมกลุ่มทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง มีรายได้เสริม และทำให้ผู้สูงอายุไม่เหงา มีสุขภาพจิตที่ดี
นะคะ แต่ก่อนเนี่ยจะมีบั้งไฟพญานาคเป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคเป็นนักท่องเที่ยวมารอชมบั้งไฟพญานาคก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในชุมชน ก็เลยเกิดประกายที่ว่าหน่วยงานพัฒนาชุมชนมาจัดตั้งทำเป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์แม่ก็เกิดตั้งแต่ มันเป็นรถมาเลย <laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็ สี่สิบเอ็ด หลังคาเรือนที่รองรับนักท่องเที่ยว หลังโควิดนี้เนาะคือเรายังไม่มีนักท่องเที่ยว คือคือประสบโควิดเนี่ยคือคือเราขาดหายไปเลยในเรื่องของนักท่องเที่ยว แต่ว่าก็ก็ก็กระทบอยู่แต่ไม่เยอะ เพราะว่าเราเราคือต้นทุนของเราคือเป็นบ้านบ้านของเราเอง บ้านที่เราอยู่ไอ
ก่อนหน้าที่จะเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเกือบ สาม ล้านคนต่อปี มีรายได้หมุนเวียนเกือบ หกพัน ล้านบาท แต่นับเป็นความโชคดีที่จังหวัดหนองคายมีแหล่งท่องเที่ยวชุมชน รวมถึงมีหน่วยงานของทางภาครัฐเข้ามาช่วยส่งเสริม และสนับสนุน ทำให้ชาวหนองคายยังดำเนินชีวิตอยู่ได้
ในวิสัยทัศน์หรือในจุดยืนของพี่น้องหนองคายก็คือเราจะมีเรื่องของเกษตรกรรมยั่งยืน มีเรื่องของการท่องเที่ยวลุ่มน้ำโขง มีเรื่องของการค้าชายแดนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะ ทำให้พี่น้องเราทำการเกษตรแล้ว ได้น้ำแล้วไม่พอได้อากาศดีด้วย ก็ทำให้พืชผักผลไม้เป็นพืชผักผลไม้ที่มีคุณภาพนะคะ นอกจากนั้นพี่น้องที่อาศัยอยู่ริมน้ำโขงที่ทำอาชีพประมง ก็ยังได้มีการเลี้ยงปลากระชัง ในริมในในลำน้ำโขงนะคะ
วิถีชีวิตคนจังหวัดหนองคายที่ผูกพันกับแม่น้ำโขง เส้นทางเลาะริมขอบลำน้ำ จึงถือเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกเส้นทางหนึ่ง ที่หาชมและสัมผัสได้ยาก ทีมข่าว NBT KhonKaen รายงาน